สวัสดีค่ะ พบกับขวัญ Khwanta ชีวิตเลือกได้อีกแล้วนะคะ EP ที่ 47 นี้นะคะ ขวัญจะมาพูดถึงเรื่องของการฟังคำแนะนำจากคนสำเร็จค่ะ คำแนะนำจากคนสำเร็จเป็นของฟรีที่มีราคาค่ะ ที่พูดว่าของฟรีที่มีราคานั้นมีเหตุผลนะคะ ผู้เขียนเขาจะพูดว่ายังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ก็เขาก็ถามเลยว่าวันหนึ่งอะค่ะ ถ้าเรากลายเป็นคนสำเร็จขึ้นมาน่ะ เราจะอยากแนะนำให้คนอื่นสำเร็จเหมือนกับเราไหมนะคะ คำตอบก็คงตอบว่าอยากใช่ไหมคะ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย เหตุผลหนึ่งก็เพราะว่ามันจะช่วยตอกย้ำความภาคภูมิใจในความสำเร็จของเรานะคะ แต่ถ้าเกิดเราสามารถที่จะช่วยคนอื่นให้สำเร็จได้เนี่ย ก็แปลว่าเราสำเร็จแล้วนะคะ ก็ยิ่งช่วยให้คนอื่นสำเร็จได้มากเท่าไหร่ ความภาคภูมิใจในตัวเองของเราก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนะคะ นี่ก็คือเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคนสำเร็จถึงชอบให้คำแนะนำคนอื่นแบบฟรีๆนะคะ เขามีวงเล็บเล็กน้อยนะคะว่าแม้แต่คนที่จัดคอร์สสัมมนาที่มาสอนนะคะ เชื่อไหมว่าพวกเขาก็ไม่ได้นึกถึงเงินเป็นอันดับแรกนะคะ พวกเขานึกถึงเป้าหมายที่จะช่วยคนให้ประสบความสำเร็จเหมือนกันนะมากกว่านะคะ ก็คือ ถ้าเขาไม่ได้แนะนำเราฟรีๆเนาะ เขาจัดคอร์สสัมมนาเนี่ย ในการจัดคอร์สสัมมนาเนี่ย เขาก็ไม่ได้นึกถึงเรื่องเงินมากสักเท่าไหร่นะคะ ผู้เขียนเขาก็พูดแบบนี้นะคะ ส่วนคนที่ได้รับคำแนะนำไปเนี่ยนะ จะเอาไปใช้ก็จะเกิดเป็นประโยชน์กับตัวเองนะคะ เพราะว่าคำแนะนำจากคนที่สำเร็จเนี่ยคือของฟรีที่มีราคาเนาะ ถ้าฟังคนสำเร็จแล้วไม่ทำตามก็จะไม่สำเร็จ หรืออาจจะสำเร็จในแบบของเขาก็ได้เนาะ ซึ่งอาจจะเป็นวิธีที่ยากกว่านะคะ คนที่ดูถูกคำแนะนำของคนสำเร็จเนี่ย ก็เหมือนกับคนที่ไม่ฟัง คนที่เคยเดินข้ามสะพานไปแล้ว ว่าจะต้องเดินข้ามสะพานยังไงนะคะ ถ้าคนที่เคยเดินข้ามสะพานผ่านมาแล้วอะค่ะ เขาแนะนำเขาบอกว่าไม้อันเนี้ยดีนะ ไม้อันนั้นหักนะ แต่ว่าเราเนี่ยดันแบบไปเดินก้าวข้ามไม้ที่มันดี แล้วไปเหยียบลงบนไม้ที่มันหักนะคะ เราก็ไปไม่รอดเหมือนกันนะคะ ก็ไปไม่ถึงอีกฝั่งของสะพานแน่ๆนะ จริงๆแล้วเนี่ย ถึงแม้จะไม่มีอะไรการันตีเลยว่าคำแนะนำจากคนที่สำเร็จเนี่ยค่ะ จะช่วยให้เราสำเร็จได้ แต่ฟังไว้บ้างก็ไม่เสียหายอะไรนะ เพราะอย่างน้อยมันก็ฟรีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ขวัญอ่านจาก บทนี้ของหนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นของฟรีที่มีราคา นั่นก็คือคำแนะนำจากคนสำเร็จนั่นเองนะ แน่นอนทีนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันดีกว่าว่าขวัญเห็นด้วยหรือว่าคิดเห็นยังไงหรือเปล่านะคะ ก็เห็นด้วยค่ะ เพราะว่า อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าขวัญเป็นคนชอบ ฟังพอดแคสต์หรือว่าดูคลิปเรื่องราวแรงบันดาลใจของคนที่เขาเคยทำได้ แล้วเขาออกมาให้ความรู้อย่างเงี้ยค่ะ ดูเยอะแล้วก็ดูเป็นคนๆหมายความว่าถ้าช่วงนี้อินกับคนนี้ขวัญก็จะดูคลิปแต่ของคนนี้เป็นแบบ20 30 50คลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเยอะประมาณนั้นอะคือดูเยอะชนิดที่ว่าแบบถ้าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคนคนเนี้ยชื่อนามสกุลเนี้ยค่ะขวัญนะดูทุกคลิปที่มีใน YouTube แล้วอย่างเงี้ย ประมาณนั้นเลยนะคะก็เลยแบบจะเชื่อแล้วก็จะ นำมาใช้นะคะ จะชื่นชมแหละ คือจุดเริ่มต้นก็คือเราอยากสำเร็จเหมือนเขา เราก็เลยไปดูคลิปหรือไปฟังที่เขาพูดใช่ไหมคะแรกๆก็คือฟังเฉยๆไม่ได้เอามาทำตาม แต่หลังๆนะเอามาทำตามบางอย่างนะคะ ก็เรียกว่าได้ผลดีมากๆนะคะขวัญก็เลยเห็นด้วยกับบทนี้นะคะว่า มันเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากๆเลย ก็คือ ของบางอย่างอะเราไม่จำเป็นจะต้องไปเผชิญเองนะ เราก็คือฟังเขามานะคะ ฟังเขามาแล้วก็มาดูว่า เอ้ย เราไม่จำเป็นต้องไปแบบทุกข์ทรมาน หรือ เอ้ย ปัญหานี้เขาเคยผ่านมาก่อนนะ อย่างเงี้ยค่ะ มันมีคำหรือสองคำที่ขวัญ ได้ยินนะคะ เป็นแบบว่าเป็นคำคมดลใจอะ คำคมดลใจ ดลบันดาลใจประมาณนี้ค่ะ คือ สองคำเนาะ ชุดคำแรกก็คือ ก็คือประมาณว่ามองไกลบนไหล่ยักษ์เนาะ อันนี้จริงๆมันเป็นคำของเซอร์ไอแซคนิวตันนะคะ ที่เขาบอกว่าการที่เขาสามารถที่จะคิดค้นวิทยาศาสตร์สมัยใหม่มาได้เนี่ย เป็นเพราะว่านักวิทยาศาสตร์รุ่นเก่าเนี่ยปูทางมาให้นะคะ เขาก็แค่แบบศึกษาอดีต ศึกษาประวัติศาสตร์ แล้วเขาก็สามารถที่จะทำงานต่อยอดได้นะคะ นี่ก็คือเป็นความถ่อมตัวอย่างหนึ่งนะคะ มองไกลบนไหล่ยักษ์ เพราะฉะนั้นนะเราไม่จำเป็นต้องไปแบบ ล้มเหลวเอง หรือว่าลองผิดลองถูกเองนะคะ เราฟังเรื่องราวของเขาแล้วเราดูว่า เวลาที่เขาผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากอ่ะ เขาทำยังไง เขาตัดสินใจยังไงตอนที่ธุรกิจของเขาวิกฤต หรือว่าตอนที่เขาแบบว่าทำสิ่งนี้ไม่สำเร็จ เขาก้าวข้ามผ่านมันมายังไงนะคะ อันเนี้ยคือมองไกลบนไหล่ยักษ์เนาะ อีกคำหนึ่งนะคะ อีกคำหนึ่งคืออะไรนะ เดี๋ยวขออนุญาตคิดแป๊บหนึ่งนะคะ นึกออกแล้วค่ะ ก็คืออันนี้ขวัญจำไม่ได้นะว่าไปอ่านหรือว่าฟังมาจากไหนนะคะ แต่ว่ามันประมาณนี้นะคะ ก็คือ ทุกๆปัญหา ทุกๆความท้าทายต่างๆที่เราทุกคนบนโลกใบนี้ประสบพบเจออยู่ณขณะนี้นะคะ มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะ เมื่อมันเคยเกิดขึ้นมาก่อนอ่ะ มันแปลว่ามีคนเคยผ่านมาก่อน แล้วเขาก็แก้ปัญหาได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือพูดง่ายๆนะว่าทุกปัญหามีทางออก แต่ที่ขวัญพูดอ่ะ มันไม่ได้เป็นคำที่มันคลีเช่แบบว่า พูดได้แบบง่ายๆอ่ะว่า ก็ใช่สิ เขาเรียกอะไร คนที่แก้ปัญหาเสร็จแล้วเท่านั้นแหละถึงบอกว่าทุกปัญหามีทางออกอ่ะ ไม่จริง อย่างเงี้ยค่ะ คือ เชื่อขวัญ <laughs> ถึงไม่เชื่อขวัญก็เหอะนะคะ เชื่อคำที่เขาพูดกันมา ซึ่งขวัญจำไม่ได้จริงๆนะว่าขวัญอ่านมาจากไหนนะคะ แต่ว่ามันอ่านเจอจากหลายที่อะว่าแบบทุกปัญหามีทางออก แต่คือไม่ใช่คำนี้เป๊ะๆอะค่ะ แต่ประมาณว่าทุกปัญหาที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้มันมีคนที่เคยประสบพบเจอมาแล้ว แล้วมีคนที่ ไม่ผ่านแบบก้าวไม่ข้ามปัญหานั้นก็ไม่ก็โอเคอะก็คือก็เฟลไปใช่ไหมแต่มีคนอีกส่วนหนึ่งที่ก้าวข้ามผ่านปัญหานั้นซึ่งเราอะควรจะ ปลุกพลังหรือว่าสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราจะเป็นคนที่สามารถก้าวข้ามผ่านปัญหานั้นได้เพราะว่ามันมีคนน่ะที่เคยเกิดมาก่อนเราแล้วก็เคยเจอปัญหานี้มาก่อนเราแล้วก็ ผ่านปัญหานี้ไปได้อะค่ะทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นนะคะ มันอาจจะยากหรืออาจจะ ไม่น่าเชื่อเนาะว่าทุกปัญหามีทางออกนะคะแต่เชื่อเถอะมันมีทางออกจริงๆค่ะไม่ว่าทางออกนั้นน่ะมันจะเป็นทางออกที่ปัจจุบันน่ะมันดูยาก หรือเราต้องใช้ความเขาเรียกอะไรนะพยายามหรือวินัยบางอย่างสูงถึงจะแก้ปัญหานั้นได้นะคะแต่ว่าทุกปัญหามีทางออกถึงแม้ว่าจะแบบไม่ใช่ทางออกที่แบบว่ามันแก้ปัญหานี้ได้ทั้งหมด100%อะแต่มันจะช่วยให้เบาลงคลี่คลายลงแล้วมันก็จะค่อยๆคลายคลายเหมือนเชือกอะเหมือนเชือกที่มันค่อยๆคลายปมออกมาเรื่อยๆอะค่ะหรือถึงปมนั้นจะแน่นแค่ไหนแต่ถ้าเราใช้ความพยายามในการแบบ แงะมันแล้วก็ใช้เวลาสักนิดนึงอาจจะมีเครื่องมือมาช่วยใช่ไหมเช่นปมมันเยอะมากเราก็เอาแบบไม้บรรทัดเอาดินสอเอาแท่งเหล็กมางัดงัดงัดอะไรเงี้ย ด้วยเวลาด้วยเครื่องมือด้วยความพยายามด้วยความมุ่งมั่นนะคะ ขวัญว่ามันแก้ปมนั้นได้แล้วก็เราจะผ่านไปได้แน่นอนเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนถ้าใครที่ยังจมอยู่กับปัญหาหรือใครที่คิดว่าไม่มีทางแก้ไม่มีทางออกหรอกนะคะขวัญอยากจะให้ ลองพาตัวเองออกมาจากปัญหานั้นก่อนเนาะมองในสายตาของคนนอกก่อนแล้วก็คิดว่าถ้าเกิด ปัญหาเนี้ยเกิดขึ้นกับ นาย A หรือนางสาว B เนี่ย ใครก็ได้ที่ไม่ใช่เราอะมองในสายตาของคนนอกอะถ้าเป็นเราให้คำแนะนำคนนั้นอะเราจะช่วยเขาแก้ปัญหายังไงเนาะเพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคือจิตแพทย์เขาให้คำแนะนำได้คืออาจจะ ด้วยสาเหตุ หรือนอกจากในเรื่องของความรู้แล้วนะก็คือเขามองในฐานะคนนอกนะคะการที่เราเป็นแบบบุรุษที่สามอย่างเงี้ยเราจะมองปัญหานั้นได้ทะลุปรุโปร่งนะทะลุปรุโปร่งมากกว่าคนที่อยู่ในสถานการณ์ปัญหานั้นนะคะ โอเคไหมอันนี้เป็นแบบ เรื่องง่ายๆเรื่องแบบ ธรรมดาปกติวิสัยของมนุษย์เลยนะคะเพราะงั้นก็ ปีใหม่แล้วนะคะทุกคน อย่าแบกนะอย่าแบกปัญหาข้ามปีนะคะลองแบบ มองหรือว่าลองคิดกับตัวเองในแง่ดีนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ เราจะสามารถผ่านไปได้เนาะสิ่งใดที่มันเกิดขึ้นแล้วอะสิ่งนั้นมันก็ดีเสมอนั่นแหละนะคะ ไม่มีคำว่าล้มเหลวหรอก มีแต่คำว่าเรียนรู้นะคะ ทุกคน ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของปี 2024 แล้วนะคะ ขวัญก็ขอลาไปก่อนนะ แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ปีหน้านะคะ 2025 ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ